สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำ หมูนะคะ ผัดพริกถั่ว เราจะทำหมูผัดพริกถั่วนะคะ หมูนี้เราเอาไปหมักแล้วนะคะ หมักให้นุ่มแล้วเราถึงนำมาผัดนะคะ วิธีหมักหมูให้นุ่มเราก็ลงไว้ในคลิปให้ดูแล้วนะคะ ลองไปทำกันดูได้เลยนะคะตอนแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ส่วนของพริกแกงนะคะพริกแกงนี่เราตำเองนะคะ จะหอมมากเลย แต่ว่าใครไม่สะดวกก็สามารถซื้อที่เขาตำขายก็ได้ค่ะ เลือกเจ้าที่ เราเชื่อมั่นว่า เขาทำอร่อยค่ะ ก็ ใช้ได้เลยนะ ที่เราหมักไว้ แค่นี้ก็น่าจะพอ ถั่วของเรานะคะ น้ำมันหอยลงไป อีกเล็กน้อยนะคะ ผงรสดีนะคะ เล็กน้อย อันนี้หมูสุกแล้วเราก็มาใส่ส่วนของผักลง ใส่ผักลงไปเลยนะคะตอนนี้ เราต้องให้หมูสุกก่อนนะคะ เราถึงจะใส่ผักสุดท้ายนะคะ เพราะผักนี่สุกง่าย เราจะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้แห้งจนเกินไป เสร็จแล้วจะมาชิมรสกันนะคะ รสชาติถูกใจหรือยัง โอเคอร่อย ตอนนี้เราจะมาใส่ในส่วนของ ใบมะกรูดนะคะ ใส่ใบมะกรูด กับพริกหั่นกะเหรี่ยงเล็กน้อยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนู หมูผัดพริกถั่วของเรานะคะ รสชาติดีหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ เมนูนี้ทำง่ายๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ